Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alljit Podcast ตอนนี้คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับมิ้นท์พิยดา
และมิ้นท์พนิดาค่ะ ในยุคที่โซเชียลมีเดียเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เข้าแอปใดแอปหนึ่งไปแน่นอนว่าหน้าฟีดจะมีทั้งโพสต์ที่เป็นข้อความ วิดีโอ ไลฟ์สด และอื่นๆอีกมากมายขึ้นมาให้เห็น วันนี้มิ้นท์และพี่มิ้นท์เลยอยากจะมาชวนคุณผู้ฟังพูดคุยกันนะว่า สิ่งเหล่านี้มีผลกระทบยังไงบ้าง และเราจะเสพข่าวอย่างไร ไม่ให้ทำลายสุขภาพจิตค่ะ
จริงๆหัวข้อนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะน้องมิ้น เพราะว่ายุคสมัยเนี้ยเนาะเป็นสมัยที่โซเชียลอ่ะมีอิทธิพลต่อพวกเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยอ่ะมันสร้างทั้งผลกระทบด้านดีแล้วก็ด้านไม่ดีนะคือถ้าช่วงไหนเราเสพอะไรที่มันดีต่อใจเราก็จะสดใสไปทั้งวันเลยเนาะแต่ถ้าเราช่วงไหนเราเสพข่าวหนักๆเราก็จะดาวน์ได้เหมือนกัน
อืม จริงค่ะ จริงพี่มิ้นแล้วช่วงเนี้ยมีสถานการณ์ที่ไม่ดีต่อใจเกิดขึ้นตั้งเยอะตั้งแยะเลยพี่มิ้นได้ติดตามเรื่องอะไรอยู่บ้างไหมคะ
ช่วงนี้ก็คงเป็นข่าวอุบัติเหตุของคุณแตงโมนะน้องมิ้น คือเข้าแอปไหนก็เจอข่าวนี้ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าถึงแม้ว่าพี่จะไม่ได้ตามขนาดนั้นอะแต่ก็หลีกเลี่ยงได้ยากมากๆ คือถ่าย Instagram ก็เจอ
อื ม
Facebook ก็เจอ Twitter ที่เป็นหลุมหลบภัยของพี่ก็ยังเจอนะ ตัวพี่เองรู้สึกเหมือนแบบบัลลังก์
อืม
comfort zone มันสั่นอะแบบเพราะปกติเราจะถ่าย
อืมอืมอืม
Twitter ก็น่าจะทำให้เราผ่อนคลาย แต่ช่วงนี้พี่แทบจะไม่เข้า Twitter เลยอะแต่หลายคนก็ออกมาทวิตนะว่าเออตามข่าวนี้แล้วรู้สึก
อืม
down แล้วก็ดิ่งเหมือนกัน
อืมมินก็เห็นอยู่บ้างเหมือนกันนะคนที่ตามข่าวของคุณแตงโมเนี่ยคือเขาออกมาแชร์ว่าพอเขาติดตามมากๆเข้ากลายเป็นว่าเขาหลอนเขาหวาดกลัว
อืม
เพราะว่าเหตุการณ์เนี้ยมันเหมือนกระทบใจเขามากๆส่วนของมินก็จะเป็นช่วงก่อนหน้านี้เหมือนกันที่รู้สึกแบบจิตตกกับข่าวการเมืองข่าวม็อบข่าวความรุนแรงของตำรวจต่างๆแบบนี้
มันมีแต่อะไรแบบเครียดๆเนาะ
อืม ใช
พอ่เราเสพไอ้ความเครียดมากๆอ่ะตัวเราก็จะส่งผลต่อสุขภาพจิตแหละ อืม
อืมแล้วบางทีเหมือนกระทบไปถึงร่างกายของเราด้วยเนาะเพราะเวลาเราเครียดๆอย่างเงี้ย
อืมอืม
อืมเมื่อกี้เราก็พูดไปถึงเรื่องเกี่ยวกับข่าวเนาะว่าเอ้ยเราได้ติดตามข่าวแล้วก็รู้สึกว่ามันกระทบกับจิตใจของเราเคยไหมคะพี่มิ้นที่เราเสพสถานการณ์บ้านเมืองแล้วเราเกิดอาการอินเกินเหมือนกับว่าเราดูหนังหรือดูซีรีส์แล้วรู้สึกตามไปกับตัวละครและเนื้อเรื่องนั้น
อืม เคยนะน้องมิ้นเพราะเหมือนเราเสพคอนเทนต์นั้นนานๆอะเนาะเหมือนเราจะ follow มันเรื่อยๆอะเหมือนเราดูหนังเราก็ตามไปเรื่อยๆ2
อืม
ชั่วโมงเนาะข่าวเราก็อาจจะอยู่กับมันทั้งวันก็ได้มันก็มีอิทธิพลต่อความรู้สึกเราอยู่แล้วอะ
อืม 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 แล้วสำหรับมินนะสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือบางทีอะอารมณ์และความรู้สึกเชิงลบมันมาคือไม่ว่าจะเป็นอารมณ์เศร้ากลัวโกรธอย่างเงี้ย
อืม
อืมซึ่งบางทีอารมณ์และความรู้สึกเชิงลบเหล่าเนี้ยคือถ้าสมมติว่ามินคิดว่านะว่าถ้าสมมติว่าเราปล่อยให้มันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วเราไม่ได้จัดการมันอะ
อืม
บางทีมันอาจจะนำไปสู่สภาวะทางจิตใจที่ผิดปกติได้นะ อย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราเศร้านานๆเราปล่อยให้ตัวเองเศร้าอยู่แบบนั้นบางทีมันอาจจะพัฒนาไปเป็นอาการซึมเศร้าหรือสภาวะซึมเศร้าก็ได้
อืม
อืมเหมือนอย่างที่พี่มิ้นติดตามข่าวของคุณแตงโมแล้วมันมีผลกระทบอะไรต่อพี่มิ้นอีกบ้างไหม
หลักๆก็น่าจะเป็นความเครียดนะ เพราะว่าแบบเราตามมันไปเรื่อยๆมันก็จะเกิดความเครียดแหละ
อืม
แล้วยิ่งแบบตามต่อกันหลายๆวันมันก็จะยิ่งเป็นความเครียดสะสมเนาะ แล้วยิ่งเป็นข่าวเกี่ยวกับพวกสถานการณ์ที่มีผลกระทบโดยตรงต่อชีวิตอะเช่นการขึ้นราคาของสินค้า
อืม
การระบาดของโรคหรือแบบอื่นๆแล้วมันก็คงเป็นไปได้ยากมากๆเลยที่จะจัดการความคิดแล้วก็จิตใจไม่ให้เกิดความเครียดได้ เพราะว่าความเครียดมันเป็นปฏิกิริยาตามธรรมชาติที่ตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อมที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดความเปลี่ยนแปลงเนาะที่มันควบคุมได้ยากอะ
อืม อืมเพราะมันไม่ใช่ทุกเรื่องที่เราควบคุมได้อยู่แล้วเนาะบาง่ทีเหมือนพอเรารับรู้มามันก็แบบเออเครียดทางร่างกาย
ใช จัดการได้ยากด้วยนะบางที
ใช่
แล้วนอกจากที่มันจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตใจแล้วอะในด้านร่างกายมันมีอะไรบ้างคะน้องมิ้น
อืมก็เมื่อกี้อย่างที่พวกเราพูดไปเนาะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะก็คืออารมณ์ความรู้สึกเชิงลบแล้วก็ความเครียด
อืม
ซึ่งถ้าสมมติว่าเรามีสิ่งเหล่านี้ต่อเนื่องเป็นเวลานานมันสามารถส่งผลกระทบต่อร่างกายได้อย่างเช่นปวดศีรษะปวดท้องอาหารไม่ย่อยอ่อนเพลียและความต้องการทางเพศลดลงซึ่งอันนี้ก็คือเป็นแค่เหมือนตัวอย่างของอาการทางร่างกายต่างๆที่มันเกิดขึ้นได้เวลาที่เรามีความเครียดมากๆนะคะ แล้วก็ยังมีกล้ามเนื้อหดเกร็งซึ่งอาจจะทำให้เกิดอาการปวดเมื่อยช่วงไหล่ปวดเมื่อยตามร่างกายแล้วก็ยังมีเรื่องของการหายใจและความดันโลหิตที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยแล้วมันมีอะไรอีกไหมคะพี่มิ้น
มีปัญหาด้านการนอนนะเหมือนเวลาเราเครียดมากๆมันจะส่งผลให้เรารู้สึกว่านอนไม่หลับเลยหรือว่านอนไม่เต็มอิ่มหลับๆตื่นๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็
อืม อืม อืม
เรื่องการกินก็สำคัญนะบางทีเรารู้สึกว่าเวลาเราเครียดเราจะกินได้น้อยหรือว่าบางทีก็มากไปเลยแล้วก็ที่สำคัญเลยอาจจะทำให้ภูมิคุ้มกันมันแย่ลงนะอย่างพี่เองเวลาที่มีเรื่องเครียดๆอาการแรกๆเลยคือพี่จะปวดหัวก่อน
อืม อืม
เหมือนหัวมันเต้นตุบๆๆๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วถ้าสมมติเราปล่อยให้ตัวเองอยู่กับความเครียดไปนานๆก็จะรู้สึกมวนท้องอาหารไม่ย่อยไม่สบายท้องเลยรู้สึกเหมือนจะอาเจียนตลอดเวลาอันนี้ก็เป็นสัญญาณเตือนของตัวพี่เองนะว่า
อืม
พี่น่าจะได้รับความเครียดในปริมาณที่มันมากเกินกว่าที่เราจะรับไหวแล้วอย่างน้องมิ้นเองเวลาเครียดร่างกายจะแสดงออกยังไงบ้างคะ
อืมของมิ้นเองนะคือจะมีปัญหาเรื่องการหายใจคือเวลาที่เราเครียดมากๆแล้วก็เครียดนานๆอ่ะ จะรู้สึกเลยว่าเริ่มมาแล้วหายใจไม่อิ่มแล้วก็คือเหมือนเวลาเราพยายามที่จะสูดหายใจเข้าไปมันจะเหมือนแบบติดอยู่ที่อกอ่ะเหมือนไม่เข้าไปเต็มปอดอย่างเงี้ย
อืมอืม อืมหายใจไม่ทั่วท้องอย่างนั้นปะ
ใช่อืมแล้วเหมือนเราจะต้องหายใจเข้าไปแรงๆคล้ายๆกับเหมือนเราต้องหาวอยู่ตลอดเวลาทั้งๆที่เราไม่ได้ตั้งใจจะหาวนะเออ อืมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเรื่องปัญหาการนอนก็คือจะนอนไม่ค่อยหลับรู้สึกเหมือนกับว่าเหมือนเรามีเรื่องวนเข้าวนออกอยู่ในหัวตลอดเวลาแล้วแบบเหมือนเราก็พลิกไปพลิกมาไม่หลับสักทีอย่างเงี้ยมันทรมานเนาะพี่มินเคยไหม
อืม อืมอืม มันหยุดคิดไม่ได้ไง
ใช่
จนมันกระทบต่อการนอนอะเนาะ
มันควบคุมไม่ได้ อืม ใช่แล้วบางทีเหมือนถ้าสมมติว่าเรามีงานที่จะต้องทำในวันต่อไปเราก็จะยิ่งกังวลเราก็จะยิ่งนอนไม่หลับอย่างนั้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
มันก็เป็นทั้งความเครียดความตื่นเต้นความกังวลที่มันรวมๆกันอยู่ในตอนนั้น
อืม อืมใช่ใช่
การมีสุขภาพจิตแล้วก็สุขภาพกายที่มันย่ำแย่เนาะเป็นเหตุผลหนึ่งเลยที่ทำให้การสื่อสารหรือการแสดงออกกับคนรอบข้างมันเปลี่ยนไปซึ่งมันอาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งได้ด้วยนะ
อืม เออตรงนี้มินคิดว่าน่าสนใจนะเพราะว่าบางทีอะเหมือนกับเราสะสมเรื่องราวสะสมพลังงานลบๆมาจากข่าวที่เราเสพจนเรารู้สึกเครียดจนเรารู้สึกแบบมีอารมณ์ทางลบมากมายอย่างเงี้ยบางทีเราเก็บไว้มากๆอะ
อืม
มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่สิ่งเหล่านั้นมันจะไม่กระจายไปสู่คนรอบข้างเลยอะบางทีมันก็ต้องมีบ้างซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องดีต่อคนรอบข้างแน่นอนแล้วก็ความสัมพันธ์ของเรา
อืม เหมือนเวลาที่เราเสพข่าวเดียวกันอะเนาะแน่นอนว่าความคิดเห็นมันต้องแยกเป็นสองฝั่งอะความคิดเห็นมันไม่ตรงกัน
อืม อืม อืม
แล้วถ้าสมมติว่าเรามาคุยกันมันอาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งเล็กๆได้เหมือนกันนะ
อืม
มาถึงวิธีการจัดการกับความเครียดเวลาเราเสพข่าวมากๆดีกว่า ถึงตรงนี้คุณผู้ฟังอาจจะพอเห็นภาพแล้วใช่ไหมคะว่าการเสพข่าวอย่างไร้ความพอดีอ่ะอาจก่อให้เกิดความเสี่ยงกับสุขภาพจิตแล้วก็สุขภาพกายได้อย่างไรบ้าง
อืม ก็วันนี้เหมือนจะมาช่วยกันแชร์ดีกว่าเนาะเออว่าแบบเฮ้ยพวกเรามีทริคหรือว่ามีวิธีการในการจัดการเบื้องต้นยังไงได้บ้างแต่ว่าก่อนหน้านี้ที่พี่มินพูดถึงเรื่องการสำรวจตัวเองอะเออมินคิดว่าอันนั้นน่าสนใจนะเพราะว่าก่อนที่เราจะ
อืมอืม อืม
ไปจัดการกับมันอะเราควรที่จะต้องรู้ก่อนว่าเฮ้ยตัวเราเป็นยังไงอยู่อะเออมินคิดว่า
อืมมันมีสัญญาณเตือนยังไงบ้างเนาะ
ใช่ อืมซึ่งหลังจากที่เรารู้ตัวเองแล้วว่าอะตอนนี้เราเสพข่าวมากเกินไปแล้วนะ เราเริ่มเครียด เริ่มรู้สึกแย่ เริ่มดาวน์เริ่มอะไรอย่างเงี้ย มากเกินไปแล้วนะ สำหรับตัวมินเองพอมินรู้ว่าตัวเองเป็นอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่แล้วจุดเริ่มต้นของมินเลยคือ สังเกตก่อนว่าเอ้ยเราได้รับข่าวมาจากไหนบ้างซึ่งส่วนใหญ่แล้วอะข่าวที่เราได้รับมันจะมาจาก
อืม
บทความไลฟ์สดตามโซเชียลมีเดียต่างๆ คือส่วนใหญ่มินจะเล่น Facebook Twitter อย่างเงี้ยแล้วก็อื่นๆ
อืม
แล้วด้วยความที่โซเชียลมีเดียมันเป็นเหมือนส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วอะมันหลีกเลี่ยงที่จะไม่รับรู้ไม่ได้ เพราะว่าเราก็ต้องเข้ามันอยู่ตลอดเวลา มินก็เลยจะทำสิ่งที่เรียกว่าโซเชียลมีเดียดีท็อกซ์ค่ะ
อืมก็คือการแบบว่าดีท็อกซ์ตัวเองด้วยการหยุดเล่นโซเชียลเนาะ
เพราะว่าการ ใช่พี่มิ้นคือมันเหมือนกับว่าการดีท็อกซ์มันก็คือการนำสารพิษออกจากร่างกาย แล้วถ้าหากว่าโซเชียลมีเดียมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้จิตใจของเราจะต้องเจอกับความเครียดความรู้สึกเชิงลบ มินคิดว่าโซเชียลมีเดียมันก็เหมือนเป็นสารพิษอย่างหนึ่งเหมือนกัน จากตรงนี้มินก็เลยอยากจะพาทุกคนไปรู้จักกับคำว่าโซเชียลมีเดียดีท็อกซ์นี่แหละค่ะ ก็คือหมายถึงการที่เราเลิกเล่นไม่เข้าไปเลยในโซเชียลมีเดียนั้นๆเป็นระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งเราสามารถกำหนดระยะเวลาได้ด้วยตัวเองนะ อย่างเช่น 6-12 ชั่วโมง หรือบางทีของมินนี่เป็นหลักวันหลักเดือนเลยถ้าสามารถทำได้
อืม ก็คือสามารถเลือกระยะเวลาให้ตัวเองได้เนาะแบบตามที่ตัวเองสะดวกแล้วก็เหมาะสมจริงๆมันเป็นเทรนด์ช่วงหนึ่งเหมือนกันนะไอ้
อืม อืม
Social Media Detox
ใช่ใช่ใช่อืม
เหมือนแบบว่าบางคนก็มาแชร์กันแหละว่าการติดตาม โซเชียลมากเกินไปมันทำให้เครียดเนาะเหมือนแบบเราถ่าย
อืม
Instagram เนี้ยเราเห็นคนอื่นแล้วก็จะรู้สึกว่าอยากเป็นแบบนั้นจังมันทำให้เกิดความคิดด้านลบขึ้นกับตัวเองด้วยนะ
อืม อืมเหมือนเป็นการแบบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นแล้วก็มากดดันว่าเอ้ยเรายังไม่เหมือนเขาเรายัง
อาใช่
ก็เกิดความเครียดได้เยอะแยะเหมือนกัน
อืม แล้วถ้าเกิดแบบไม่ใช้โซเชียลแล้วทำอะไรดีเพราะว่าโซเชียลมันเป็นส่วนหนึ่งของเราไปแล้วอะ
อื
อย่างพี่เองนะถ้าสมมติไม่เล่นโซเชียลเลยก็จะออกกำลังกายแหละ
ม
แบบให้เราไปโฟกัสกับการออกกำลังกายไปเลยหรือว่าเล่นกับแมวทำความสะอาดห้องเหมือนเมื่อก่อนถ้าเกิดพี่เครียดหรืออะไรอะพี่ชอบล้างห้องน้ำ
อืม อืม อื
มันก็ช่วยผ่อนคลายให้เราแบบไปโฟกัสกับกิจกรรมที่เราทำแทนอะไรอย่างเงี้ย
ม อืม
ก็ช่วยเบี่ยงเบนตัวพี่ออกมาจากโซเชียลได้สักระยะหนึ่งแหละ
อืมแล้วมันเหมือนกับได้ออกแรงด้วยไหมแบบว่าเออมันทำให้เออจริงๆแล้วตามร่างกายอะคือถ้าสมมติว่าเราได้ทำอะไรที่มันออกแรงอย่างเงี้ยมันเหมือนกับมันจะหลั่งฮอร์โมนที่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นด้วยนะ
อืมใช่ใช่ อืม
อืมมินคิดว่าดีมากเลยอะเดี๋ยวเผื่อมินเอาไปทำบ้าง
อ๋อ <laughs> แล้วน้องมินทำอะไรบ้างถ้าไม่ได้เล่นโซเชียลเลยอะ
ส่วนใหญ่นะก็จะมีเล่นเกมบ้างนะอืมเราก็จะหาหนังหาซีรีส์ดูส่วนใหญ่ก็จะพยายามเลือกเรื่องที่มันแบบเหมือนดีต่อใจด้วยแหละเออช่วยฮีลเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม อา อย่างน้อยก็เบรกเราจากเรื่องเครียดๆได้นะ
ใช่แล้ววิธีของพี่มิ้นเองล่ะถ้าสมมติว่าเสพข่าวเยอะเกินไปจะรู้สึกเริ่มเครียดเริ่มไม่ไหวแล้วเนี่ยพี่มิ้นทำยังไงบ้าง
อย่างพี่ยังต้องใช้พวกโซเชียลมีเดียในการทำงานเนาะในการติดต่อกับคนอื่นอะถ้าเรารู้สึกว่าเรามันไม่สามารถหยุดได้จริงๆอะอาจจะเป็นการจำกัดการใช้งานแทน
อืมอืม
พี่คือพี่ไม่ได้งดเลยแต่ว่าพี่ลดแทน
อืม
ใช้เท่าที่จำเป็นแหละเช่นแบบอาจจะลองชัดเจนกับตัวพี่เองเลยว่าเราจะใช้ LINE ในการคุยเรื่องงานเท่านั้นนะเราจะเข้าไปตอบแค่กับคนนี้เรื่องงานเท่านั้น
อืม
ไม่ให้ตัวเองไปไถฟีดแอปนั้นแอปนี้รับรู้เรื่องราวต่างๆ
อืม
แล้วก็ถ้าเรารู้สึกว่าแบบ
อืม
social media detox มันไม่ใช่ทางของเราจริงๆอะเราไม่สามารถหยุดตัวเองหรือห้ามตัวเองได้จริงๆอย่าลืมว่าทุกคนนะคะสามารถเลือกสิ่งที่จะรับรู้ได้ลองเปลี่ยนจากการเสพข่าวเสพสถานการณ์บ้านเมืองหรืออะไรที่มัน เป็นพิษอะเป็นเสพสิ่งที่ดีต่อใจแทนก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะมันไม่ได้หมายความว่าเรา
อืม
ignorance หรืออะไรเลยอะ
อืม
เหมือนเวลาที่เราเลือกทานอาหารนะคะเราก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีเข้าปากเราเนาะสื่อที่เราเสพก็เช่นกันค่ะน้องมิ้นเราเลือกได้ที่จะเสพสิ่งที่ดีหรือว่าสิ่งที่เป็นพิษ
อืม
คือถ้าเราปล่อยให้ตัวเองรับสารพิษไปเรื่อยๆแน่นอนว่ามันไม่ส่งผลดีกับตัวเราแน่นอนแหละ
อืมอืมมินชอบนะการที่พี่มินแบบว่าเออเหมือนกับเปรียบเทียบเกี่ยวกับเรื่องการเสพสื่อกับการกินอาหารมินคิดว่ามันเออมันตรงมากเพราะว่า
อืม มันเหมือนกันเนาะ
ใช่มันเหมือนกับว่าเออมันคือการเลือกแหละอืมมันคือการเลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเราอืม
เพราะในยุคนี้สังคมให้ความสำคัญกับสุขภาพจิตมากขึ้น สื่อที่ผลิตคอนเทนต์ฮีลใจจึงมากขึ้นตามไปด้วยเนาะซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะ
อืม
นอกจากนี้การเสพสิ่งอื่นๆที่สร้างความจรรโลงให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลง ดูหนัง ดูซีรีส์ก็สามารถช่วยได้เช่นกัน เหมือน คอนเทนต์ที่พี่ชอบดูก็จะเป็นพวก vlog นะ
อืมอืมอืม
vlog แบบไปเที่ยวไปเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบเป็น study
อื
แล้วก็คอนเทนต์แนวไลฟ์สไตล์ก็ชอบเหมือนกัน
ม
ถ้าเป็นช่องใน
อืม
YouTube ก็จะเป็น J Crane ที่เป็นคนไทยไปอยู่ต่างประเทศ
อืม เออแล้วเขาพูดภาษาอันนี้ได้เรียนรู้ภาษาด้วยนะเออ
ใช่ใช่แล้วคือรู้สึกว่าอุ้ยแบบชีวิตเขาดูชิลจังเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเราจริงๆเราหากิจกรรมที่ช่วยฮิลเราได้แบบเขานะเพราะเขาก็ต้องมีความเครียดเหมือนกันเนาะแต่เขาก็ยังใช้ความชอบของเขามาทำเป็นคอนเทนต์ปลูกผักไปทะเลไปเก็บนู่นนี่นั่นรู้สึกว่ามันผ่อนคลายมากๆแล้วก็มี
อืม อืม
Jun's Kitchen อันนี้เป็นเขาทำอาหารแล้วก็มีแมวก็คือเราอะไปดูเพราะว่าแมว
อื ม
แต่ว่ามันเป็นการทำอาหารแล้วเหมือนมันจะมีเสียงอะ
อืม เสียงอะไรอะ
มันก็คือ ASMR แหละเนาะ
อ๋อ
แบบมีดหั่นนู่นนี่นั่นมันจะช่วยแบบให้เราไปโฟกัสกับเสียงแทนก็
อืม อืม
ช่วยผ่อนคลายความเครียดด้วยแล้วก็อย่างถ้าเป็นคนไทยก็ชอบเมอา
อืม
ชอบดูแบบกินเที่ยวอะไรเงี้ยไลฟ์สไตล์
มีแต่งหน้าแต่งหน้าบ้างด้วยใช่ไหม
น้องมินชอบดูอะไรอ๋อใช่แต่งหน้านิดหน่อย
อื
<laughs> อย่างน้องมินชอบดูอะไรคะ
ม เออเคยผ่านตาอยู่นะอืมจริงๆแนวที่พี่มิ้นดูอ่ะหนูก็ชอบเลยนะเพราะว่าคิดว่ามันผ่อนคลายดีอ่ะอืม
อืม อืม
ASMR ของอย่างของพี่มิ้นดูเป็นแบบเหมือนทำอาหารใช่ไหมแต่มิ้นเคยดูไอ้นี่ด้วยอ่ะเป็น
ใช่ใช่
ASMR ที่แบบเหมือนใส่เพลงมาด้วยใส่เสียงฝนใส่เสียงอะไรอย่างเงี้ยเออบางทีนั่งฟังแล้วก็รู้สึกไอ้นี่ดีนะแบบว่าเหมือนผ่อนคลายแล้วก็รู้สึกแบบเออไม่ต้องคิดอะไรมากชิลๆอะไรเงี้ย
อืม อืม จริงๆเสียงมันก็มีอิทธิพลต่อความรู้สึกด้วยเนาะ
ใช่จริง อืมแล้วคือนอกจากนั้นก็ดูเรื่องเกี่ยวกับเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับ mental health ของตัวเองอืมอย่างเช่นของช่องคุณฮิโตมิโมชิซึกิก็คือเขาจะเป็นลูกครึ่งอืมแล้วคือเขาทำคอนเทนต์หลากหลายแหละก็มีแนวเดียวกับที่พี่มินชอบดูด้วยก็คือเป็น
อืม อืม
vlog อะไรอย่างนี้แล้วก็มีคลิปสอนออกกำลังกายสอนบริหารลมหายใจและอีกหลายๆอย่างแต่ส่วนใหญ่แล้วเวลามินเข้าไปช่องเขาก็จะชอบดูเกี่ยวกับการเล่าประสบการณ์ breakdown ของตัวเองว่าเขาผ่านเรื่องราวแย่ๆมาได้ยังไงอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เขาจะชอบแบบเออเหมือนอัดคลิปเล่าอะไรเงี้ยคือมันทำให้เรารู้สึกว่าฟังแล้วเออเราไม่ได้เป็นคนเดียวนะ
อืม
เวลาที่เรามีเรื่องเศร้าเวลาที่เราพังเราไม่ได้เป็นอยู่คนเดียวบนโลกเฮ้ยเขาก็เป็นเหมือนกันอะไรเงี้ย
เหมือนทำให้เราฮึบขึ้นมาได้เนาะว่าเรามีเพื่อนนะ
ใช่ อืมอืม
เหมือนมีเพื่อนอีกคนหนึ่งในมุมโลกหนึ่ง
ใช่แล้วบางทีเหมือนอาจจะนอกจากจะรู้สึกอย่างนี้แล้วอะบางทีเหมือนการที่เขาแนะนำวิธีการจัดการตัวเองอะบางทีเราเอามาปรับใช้กับตัวเองมันก็มีอะไรที่ใช้ได้เหมือนกันแบบเหมาะกับเราเหมือนกันอย่างเงี้ยอืมเลยคิดว่าเออชอบอะไรประมาณนี้ด้วย
อืม อืม ด้วยความที่เดี๋ยวเนี้ยคอนเทนต์มันหลากหลายมากๆเราคัดได้แหละ
อืม
เราคัดสื่อให้ตัวเองได้แต่บางครั้งมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะไปเจอไอ้พวกคอนเทนต์ที่มัน ไม่เหมาะกับเราอะไรเงี้ยเหมือน
อืม
เวลาเราเลื่อนไทม์ไลน์เนาะสายตามันก็แวบเหลือบไปเห็นคอนเทนต์ที่มันกระตุ้นต่อความรู้สึกเราอะอาจจะเป็นภาพสะเทือนใจหลายคนก็อาจจะกดดูนะบางคนก็อาจจะเลื่อนผ่านไปแบบรวดเร็วแต่ว่า
อืม อืม
บางคนเขาก็ไม่เหมาะกับคอนเทนต์นั้นนะอาจจะทำให้เขารู้สึกไม่ดี มันก็เลยมีสิ่งที่เรียกว่าการติดแท็ก trigger warning
อืม
ก็คือเตือนล่วงหน้าว่าต่อไปจะเป็นคอนเทนต์ที่มันอาจจะสะเทือนใจสำหรับคนบางกลุ่มเนาะ
อืม
เหมือนเป็นการคัดสื่อให้ผู้เสพ เป็นการรับผิดชอบเนื้อหาที่เรากำลังจะพิมพ์ไปอีกขั้นหนึ่งด้วยนะ ในฐานะที่เราเป็นแบบเป็นคนพิมพ์เองด้วยอะถ้าเราอาจจะต้องตระหนักเรื่องนี้ว่าคอนเทนต์เรามันอาจจะไม่เหมาะกับคนบางกลุ่ม เป็นการเตือนเขาว่าอ่ะต่อไปนะ เราจะมีการพูดเรื่องซึมเศร้านะ
อืม
self-harm นะฆ่าตัวตายหรือว่าอาจจะมีรูปเลือด หรือว่าแบบพวก
อืม
jump scare มีฉากตกใจกระทันหันอย่างเงี้ย เพราะบางคนเขาแบบอ่อนไหวกับเรื่องพวกนี้มากๆอะ
อืม
มันเป็นการรับผิดชอบต่อเขาด้วย
อืมเออซึ่งมินรู้สึกคิดว่าดีมากเลยนะที่ตอนเนี้ยเหมือนมีการรณรงค์เรื่องนี้มากขึ้นโดยเฉพาะในทวิตเตอร์นะ
อืม อืม เนาะ
อย่างเช่นแบบเวลาเขาลงงานศิลปะหรือว่าอะไรเงี้ยบางทีอะมันมีแน่นอนอยู่แล้วแล้วบางทีการที่เราเลื่อนไปอะเราจะไม่สามารถที่จะแบบรู้ได้ว่าเฮ้ยต่อไปมันจะเป็นอะไรอะเออการที่เขาแบบเหมือนติดเครื่องหมายตกใจอาใส่อีโมจิไว้สักนิดนึงแล้วก็เขียนไว้ว่ามันจะมีเนื้อหาอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าน่าจะช่วยคนได้หลายๆคนเลยนะ
ใช่ใช่ อืมอืมอืม ใช่
อืม
เพราะบางทีแบบบางทีมันเป็น thread เนาะ มันไม่ได้เป็นแบบว่าเป็นรูปมาให้เราเห็นเลยแต่ว่าเป็น
อ๋ออืม
thread แทนแบบ thread นู่นนี่นั่นแล้วเดี๋ยวเราต้องเข้าไปใน
อืม
mention อีกอะซึ่งแบบเราก็ไม่รู้ว่าเอ้ยใน
อืม
mention นั้นเราต้องไปเจออะไร
อืมมันมีอะไรบ้างนะเอ้ยมันจะ
อืม มันจะน่ากลัวไหมอะมันจะตกใจหรือเปล่าแล้วยิ่งเดี๋ยวนี้คนก็
เราไม่มีทางรู้ได้ใช่ เออ
ทวิตเตอร์หรือว่า โพสต์อะไรโดยที่บางทีก็ไม่ได้คิดอะ
อืม
อืมบางอย่างมันก็อาจจะสะเทือนใจแล้วก็เปราะบางสำหรับคนบางกลุ่ม
อืมเพราะฉะนั้นการติด trigger warning เอาไว้ก็เหมือนกับเป็นการ
อืม
save ช่วยกัน save จิตใจกันแล้วกัน่นะเนาะอืมเหมือนเมื่อกี้เราก็ได้พูดกันไปหลากหลายวิธีเลยเนาะที่เป็นวิธีการจัดการกับตัวเองเบื้องต้น
ใช อืม
ไม่ว่าจะเป็นการเลิกใช้โซเชียลมีเดียไปเลยอย่าง social media detox หรือว่าการลดใช้โซเชียลมีเดีย สำหรับผู้ที่ไม่สามารถเลิกใช้มันได้เลยแบบเพราะว่าอาจจะต้องใช้ในการติดต่อสื่อสารหรือว่าทำงาน
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการเปลี่ยนไปเสพอย่างอื่นบ้างที่ดีต่อใจแทนที่จะเสพแต่ข่าวที่ไม่ดีอย่างเดียวอืมแล้วพี่มินคิดว่ามันมีวิธีอะไรอีกไหมคะที่แบบว่าเฮ้ยมันน่าจะช่วยได้อีกนะอย่างเงี้ย
อืม จริงๆ ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่สามารถจัดการกับความคิดแล้วก็ความรู้สึกของตัวเองได้เลยเวลาที่เราเสพมากเกินไปอะ
อืม
จริงๆ ถ้ามีการแลกเปลี่ยนพูดคุยกับคนที่เราไว้ใจได้ก็เป็นเรื่องที่ควรทำนะคะ การจัดการตัวเองไม่ได้ไม่ได้แปลว่าเราอ่อนแอหรือว่า
อืมอืม
เราไม่มีความสามารถมากพอ
อืม
ทุกคนมีภูมิคุ้มกันแล้วก็ขีดจำกัดที่แตกต่างกันไม่จำเป็นที่จะต้องคาดหวังว่าตัวเองจะต้องไหวตลอดเวลาเนาะ
อืมมิ้นเห็นด้วยมากๆเลยค่ะ เพราะบางทีการพึ่งพิงหรือว่าให้ผู้อื่นได้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคุณผู้ฟังบ้างอาจจะทำให้ก้าวผ่านช่วงเวลายากๆไปได้ง่ายขึ้น การพูดคุยแลกเปลี่ยนแน่นอนว่ามันได้ข้อคิดเห็นที่แตกต่างกันอยู่แล้วอะบางทีมันอาจจะทำให้เรามองสถานการณ์ต่างๆจากมุมมองของเขาแล้วดีกว่าเดิมก็ได้
อืม อืม
แล้วก็สิ่งสำคัญหนึ่งที่มิ้นอยากจะฝากไว้ก็คือ นอกจากว่าเราจะเปิดใจคุยกับคนรอบข้างแล้ว บางทีการเปิดใจให้มากขึ้นว่าการไปพบจิตแพทย์หรือว่านักจิตวิทยาเพื่อหาวิธีการจัดการตั้งแต่เนิ่นๆอาจจะดีกว่าปล่อยให้ความคิดอารมณ์ความรู้สึกต่างๆเรื้อรังจนเกิดปัญหาด้วยค่ะ
จริงๆพี่รู้สึกว่าคนที่เขากล้าที่จะไปพบจิตแพทย์คือไม่ปล่อยปละละเลยสุขภาพจิตตัวเองเป็นคนที่เท่แล้วก็กล้ามากๆเลยนะ
จริงค่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่ทุกคนเนาะที่จะมองว่าเฮ้ยการที่เราไปพบจิตแพทย์หรือนักจิตวิทยาเขาอาจจะมองว่าเฮ้ยเราเป็นอะไรขนาดนั้นเลยเหรอเราป่วย
อืมเราป่วยหรือเปล่า
ซึ่งสมัยนี้มินคิดว่าดีมากเลยที่มีการแบบเหมือนยอมรับกันมากขึ้นรณรงค์กันมากขึ้น
อืมอืม ค่ะคุณผู้ฟังก็หวังว่าวิธีการที่พวกเราได้แชร์ไปจะเป็นประโยชน์ให้คุณผู้ฟังได้ลองไปทำตามปรับใช้กันดูเนาะ
แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ หากคุณผู้ฟังคนไหนมีไอเดียหรือว่ามีวิธีการอื่นๆที่ใช้แล้วได้ผลกับตัวเอง ลองแชร์ให้กับมิ้น พี่มิ้น และคุณผู้ฟังคนอื่นๆผ่านการคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android